10 กฎจิตวิทยาพัฒนาตนเองแบบก้าวกระโดด คุณเคยรู้สึกไหมว่าแม้คุณจะพยายามพัฒนาตัวเองแค่ไหน ก็ยังรู้สึกว่าการเติบโตเป็นไปอย่างช้าๆหรือแม้กระทั่งติดอยู่ที่เดิม ความจริงแล้ว การพัฒนาตนเองไม่จำเป็นต้องใช้เวลาหลายปีหรือต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงที่เจ็บปวดเสมอไปหากคุณเข้าใจหลักจิตวิทยาที่ถูกต้องคุณสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดด คลิปนี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจ 10 กฎจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วไม่ว่าคุณจะต้องการพัฒนาความคิดความสามารถอารมณ์ หรือพฤติกรรมกฎเหล่านี้จะช่วยให้คุณเปลี่ยนแปลงตนเองได้อย่างทรงพลัง กฎข้อที่ 1 กฎแห่งความเชื่อ สิ่งที่คุณเชื่อคือสิ่งที่คุณเป็น ทำไมความเชื่อจึงสำคัญ ความเชื่อเป็นเหมือนหลักฐานของจิตใจ และการกระทำของเราหากคุณเชื่อว่าตัวเองเก่งพอคุณจะมีแรงผลักดันให้พยายามมากขึ้น ในทางกลับกันหากคุณเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้สมองของคุณจะหาข้ออ้างมาสนับสนุนความคิดนั้น ตัวอย่าง มีการทดลองทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Pygmalion Effect ซึ่งพบว่าหากครูเชื่อว่านักเรียนคนหนึ่งมีศักยภาพสูงนักเรียนคนนั้นก็มักจะพัฒนาได้ดีขึ้นจริงๆ เพราะครูปฏิบัติต่อเขาในแบบที่สนับสนุนการเติบโต วิธีปรับความเชื่อให้เสริมพลัง ระบุความเชื่อจำกัดตัวเอง เขียนออกมาว่าคุณมีความเชื่อเชิงลบอะไรบ้างเช่น ฉันไม่ฉลาดพอหรือ ฉันไม่คู่ควรกับความสำเร็จ ท้าทายความเชื่อนั้น ถามตัวเองว่ามีหลักฐานอะไรที่พิสูจน์ว่าความเชื่อนี้เป็นจริง แทนที่ด้วยความเชื่อใหม่ เปลี่ยนเป็นความเชื่อเชิงบวกเช่น ฉันสามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่าง กฎข้อที่ 2 กฎแห่งนิสัย คุณคือผลรวมของสิ่งที่คุณทำเป็นประจำ ทำไมนิสัยถึงสำคัญ นิสัยของคุณคือสิ่งที่กำหนดอนาคตของคุณ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณต้องสร้างนิสัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ ตัวอย่าง คนที่อ่านหนังสือทุกวันวันละ 30 นาที อาจกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาของตัวเองภายในไม่กี่ปี คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำแม้เพียงวันละ 15 นาทีมีแนวโน้ม จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นมากกว่าคนที่ออกกำลังกายหนักๆแต่ทำแค่บางครั้ง วิธีสร้างนิสัยให้ประสบความสำเร็จ เริ่มจากนิสัยเล็กๆ ถ้าคุณอยากสร้างนิสัยอ่านหนังสืออย่าเริ่มที่วันละ1 ชั่วโมงเริ่มจาก 5 นาทีแล้วค่อยเพิ่มขึ้น ใช้กฎ 2 นาที หากรู้สึกว่าการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างยากให้เริ่มทำมันแค่ 2 นาที เช่น ใส่ชุดออกกำลังกายแล้ว แค่ยืดตัวถ้าทำได้คุณจะมีโอกาสทำต่อมากขึ้น สร้างระบบรางวัล ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำตามนิสัยที่ดีเช่น หากอ่านหนังสือครบ 7 วันให้ซื้อกาแฟแก้วโปรดเป็นรางวัล กฎข้อที่ 3 กฎแห่งอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ให้ได้ชีวิตจะง่ายขึ้น ทำไมการควบคุมอารมณ์ถึงสำคัญ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีมักตัดสินใจได้ดีกว่า มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น ตัวอย่าง คนที่หงุดหงิดง่ายอาจพูดสิ่งที่ทำร้ายผู้อื่น และทำลายความสัมพันธ์ คนที่รู้จักควบคุมอารมณ์เมื่อถูกวิจารณ์มักจะสามารถใช้คำวิจารณ์เป็นเครื่องมือพัฒนาแทนที่จะโกรธ วิธีควบคุมอารมณ์อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้หลัก 90 วินาที เมื่อรู้สึกโกรธให้รอ 90 วินาที สมองจะมีเวลาพอให้สงบลงก่อนตัดสินใจทำอะไร ฝึกสมาธิและสติ ฝึกการหายใจลึกๆวันละ 5 นาที จะช่วยให้คุณรับมือกับอารมณ์ได้ดีขึ้น มองอารมณ์เป็นเหมือนเมฆบนฟ้า อารมณ์เป็นสิ่งที่มาและไปเสมออย่าไปยึดติดกับมันมากเกินไป กฎข้อที่ 4 กฎแห่งการตั้งเป้าหมาย เป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้คุณไปถึงเร็วขึ้น ทำไมการตั้งเป้าหมายถึงสำคัญ หากไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะหลงทางและไม่มีแรงจูงใจ ตัวอย่าง คนที่ตั้งเป้าว่า ฉันจะออกกำลังกายให้มากขึ้น มักจะล้มเหลวเพราะไม่มีความชัดเจน แต่คนที่ตั้งเป้าว่าฉันจะออกกำลังกายวันละ 30 นาที เป็นเวลา 5 วันต่อสัปดาห์ มีโอกาสทำสำเร็จสูงกว่า วิธีตั้งเป้าหมายให้มีประสิทธิภาพ ใช้หลัก SMART Goals เขียนเป้าหมายของตัวเองออกมาแล้ว อ่านมันทุกวัน แบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายเล็กๆ เพื่อให้สามารถลงมือทำได้ทันที 5. กฎแห่งแรงจูงใจ หยุดรอแรงบันดาลใจแล้ว เริ่มลงมือทำเลย ทำไมแรงจูงใจถึงเป็นปัญหาสำหรับหลายคน หลายคนเชื่อว่าต้องรอให้มีแรงบันดาลใจ ก่อนถึงจะเริ่มลงมือทำสิ่งสำคัญ แต่ในความเป็นจริงแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่มาเป็นครั้งคราว และคุณไม่สามารถพึ่งพามันได้เสมอไป ตัวอย่าง คุณอาจรู้สึกอยากออกกำลังกายในวันแรกของปีใหม่ แต่พอผ่านไป 2-3 สัปดาห์คุณกลับหมดไฟ คุณอาจรู้สึกตื่นเต้นที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ แต่พอทำไปสักพักก็เริ่มรู้สึกเบื่อ นี่เป็นเพราะแรงจูงใจมักลดลงเมื่อเวลาผ่านไปและนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องลงมือทำก่อนแล้ว แรงจูงใจจะตามมาเอง หลักจิตวิทยาเบื้องหลังการสร้างแรงจูงใจ นักจิตวิทยาพบว่าการกระทำเป็นตัวกระตุ้นแรงจูงใจ ไม่ใช่ตรงกันข้ามเมื่อคุณเริ่มทำอะไรบางอย่างสมองจะปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรม และคุณจะมีแรงจูงใจเพิ่มขึ้น หลัก Dopamine Driven Motivation เมื่อคุณทำอะไรสำเร็จแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ สมองจะหลั่งโดพามีนซึ่งเป็นสารแห่งความสุข เมื่อคุณได้รับรางวัลทางจิตใจ จากการกระทำสมองจะกระตุ้นให้คุณอยากทำสิ่งนั้นต่อไป วิธีสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองโดยไม่ต้องรอ ใช้กฎ 5 วินาทีของเมล โรบินส์ ถ้าคุณมีความคิดว่า ฉันควรเริ่มทำ ให้นับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทำทันที การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการคิดเยอะเกินไปซึ่งมักเป็นอุปสรรคของการลงมือทำ ทำสิ่งที่เล็กที่สุดก่อน ถ้าคุณต้องการออกกำลังกายอย่าคิดว่าต้องทำ1 ชั่วโมงเริ่มจากแค่ 5 นาที ถ้าคุณต้องการเขียนบทความอย่าคิดว่าต้องเขียนให้เสร็จทั้งหมด เริ่มจากแค่หนึ่งย่อหน้า สร้างโมเมนตัมให้ตัวเอง งานวิจัยพบว่าเมื่อคุณเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างสมองจะอยากทำมันต่อไป เรียกสิ่งนี้ว่า Zeigarnik Effect ซึ่งหมายถึงแนวโน้มของสมองที่จะต้องการทำงานที่ยังไม่เสร็จให้เสร็จ ตั้งรางวัลเล็กๆ ให้ตัวเอง ถ้าคุณทำตามเป้าหมายได้สำเร็จเช่นออกกำลังกายครบ 7 วันอาจ ให้รางวัลตัวเองด้วยอาหารโปรดหรือการดูซีรีส์ที่ชอบ 6. กฎแห่งความล้มเหลว ความล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่สิ่งสุดท้าย ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงกลัวความล้มเหลว ในสังคมเราความล้มเหลวมักถูกมองว่าเป็นสิ่งไม่ดีทำให้หลายคนรู้สึกอาย และไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ แต่ความจริงคือ ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่เคยล้มเหลวมาก่อน เปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว มองความล้มเหลวเป็นข้อมูล แทนที่จะคิดว่า ฉันล้มเหลว ให้คิดว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ใช้กฎ3คำถามเพื่อประเมินความล้มเหลวของคุณ เกิดอะไรขึ้น อธิบายสถานการณ์ ฉันได้เรียนรู้อะไร สรุปบทเรียน ครั้งหน้าจะทำให้ดีขึ้นอย่างไร ปรับปรุง 7. กฎแห่งสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมกำหนดพฤติกรรมของคุณ ทำไมสภาพแวดล้อมถึงมีผลต่อพฤติกรรมของคุณ คุณคือค่าเฉลี่ยของคน5คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด หากคุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้น คุณต้องปรับสภาพแวดล้อม ให้สนับสนุนการพัฒนาของคุณ ตัวอย่างผลกระทบของสภาพแวดล้อม ถ้าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่กับคนที่มองโลกในแง่ลบคุณก็มีแนวโน้มจะคิดลบ ถ้าคุณอยู่ในสังคมที่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และการพัฒนาคุณก็มีแนวโน้มจะเติบโตเร็วขึ้น วิธีปรับสภาพแวดล้อมให้ช่วยให้คุณพัฒนาเร็วขึ้น ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เป็นแรงบันดาลใจ หาเพื่อนหรือที่ปรึกษาที่สนับสนุนการเติบโตของคุณ ถ้าไม่มีคนแบบนั้น รอบตัวลองเข้ากลุ่มออนไลน์ หรืออ่านหนังสือของคนที่คุณชื่นชม สร้างพื้นที่ที่กระตุ้นพฤติกรรมที่ดี ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือมากขึ้นให้วางหนังสือไว้ใกล้มือแทนที่จะวางรีโมททีวี ถ้าคุณอยากออกกำลังกายให้เตรียมอุปกรณ์ออกกำลังกายไว้ ในที่ที่มองเห็นง่าย ลดสิ่งรบกวนที่ทำให้เสียสมาธิ ปิดการแจ้งเตือนโซเชียลมีเดียเมื่อต้องการทำงาน จัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 8. กฎแห่งการโฟกัส พลังของความสนใจที่มุ่งมั่น ทำไมการโฟกัสถึงสำคัญ ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน สมาธิและความสามารถในการโฟกัสถือเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด คนที่สามารถควบคุมความสนใจของตัวเองได้คือคนที่สามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ตัวอย่างผลกระทบของการโฟกัส คนที่ใช้เวลาทุกวันกับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อย่างมุ่งมั่นมักจะเชี่ยวชาญได้เร็ว คนที่เปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยๆ หรือถูกดึงความสนใจไปกับสิ่งไร้สาระมักจะไม่ก้าวหน้า หลักจิตวิทยาเบื้องหลังการโฟกัส The Reticular Activating System RAS เป็นระบบกรองข้อมูลของสมองถ้าคุณตั้งใจโฟกัสกับอะไรบางอย่าง RAS จะช่วยให้คุณเห็นโอกาสที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นมากขึ้น วิธีเพิ่มพลังโฟกัสให้ตัวเอง 1. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ทุกวันก่อนเริ่มงานให้ถามตัวเองว่า วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ฉันต้องทำคืออะไร จดเป้าหมายที่สำคัญสุดไว้ตรงหน้าคุณเสมอ 2. ใช้เทคนิค Pomodoro ทำงานเป็นรอบๆครั้งละ 25 นาทีแล้วพัก 5 นาที วิธีนี้ช่วยให้สมองมีสมาธิและลดอาการเหนื่อยล้า 3. กำจัดสิ่งรบกวน ปิดการแจ้งเตือนมือถือ ใช้แอปบล็อกโซเชียลมีเดียในช่วงเวลาทำงาน 4. ฝึกสติและสมาธิ การนั่งสมาธิวันละ 10 นาที สามารถเพิ่มความสามารถในการโฟกัสได้ 9. กฎแห่งความสม่ำเสมอ พลังของการทำซ้ำๆจนกลายเป็นความสำเร็จ ทำไมความสม่ำเสมอถึงเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ หลายคนคิดว่าความสำเร็จเกิดจากการทุ่มสุดตัว เพียงช่วงเวลาหนึ่งแต่ความจริงแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าคือการทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างของพลังแห่งความสม่ำเสมอ คนที่ออกกำลังกายวันละ 30 นาที อาจเห็นผลชัดเจนกว่าคนที่ออกกำลังกายหนักๆ แต่ทำเพียงเดือนละ 2-3 ครั้ง นักเขียนที่เขียนวันละ 500 คำอาจตีพิมพ์หนังสือได้ภายในปีเดียว จิตวิทยาของความสม่ำเสมอ การกระทำเล็กๆที่ทำซ้ำๆกันทุกวันจะสะสม และสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ สมองของเราจะสร้างเครือข่ายเส้นประสาทใหม่ เมื่อเราทำสิ่งเดิมซ้ำๆ วิธีสร้างความสม่ำเสมอให้ตัวเอง ตั้งเป้าหมายให้เล็กลง ถ้าคุณอยากอ่านหนังสืออย่าเริ่มที่วันละ1 ชั่วโมงเริ่มจาก 5 นาทีแล้วค่อยเพิ่มขึ้น สร้างตารางเวลา ทำให้พฤติกรรมที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรเช่นออกกำลังกายทุกเช้าหลังตื่นนอน กฎข้อที่ 10 กฎแห่งการเป็นตัวเอง ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ทำไมการเป็นตัวเองถึงสำคัญ ในยุคที่โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบหลายคนพยายามเป็นเหมือนคนอื่น จนลืมว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ ตัวอย่างของคนที่เป็นตัวเองและประสบความสำเร็จ สตีฟ จ็อบส์ไม่เคยเดินตามขนบของบริษัทเทคโนโลยีทั่วไป แต่เขาสร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลก อีลอน มัสก์ถูกมองว่าเป็นคนแปลกแต่ความกล้าที่จะคิดแตกต่าง ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก วิธีฝึกการเป็นตัวเองโดยไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร เข้าใจตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองและถามว่าฉันต้องการอะไรจากชีวิตจริงๆ เลิกเปรียบเทียบกับคนอื่น เปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในอดีตเท่านั้น กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณ อย่าทำตามสิ่งที่คนอื่นคาดหวังเพียงเพราะกลัวว่าจะไม่ถูกยอมรับ บทสรุป กฎทั้ง 10 ข้อนี้เป็นหลักจิตวิทยาที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้แบบก้าวกระโดด หากคุณนำไปใช้จริงคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ขั้นตอนถัดไปที่คุณต้องทำ เลือกหนึ่งกฎจากบทความนี้ ตั้งเป้าหมายว่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร ลงมือทำทันทีแล้วสังเกตผลลัพธ์ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่คุณ และวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดที่จะเริ่ม